จำได้ไหมครับ จำได้ไหม เฮ้ย มีแต่ก่อนน้อยๆ
โอ้ยสูงห้าเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูลูกผักหวานนะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกับนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้ดูสถานที่แล้วชุดแปลกๆใช่ไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวที่ไหนนะครับผม วันนี้ผมมาที่ไร่นะครับ จะมาหาน้องหมา แล้วก็จะพาทุกคนไปหาอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเอาอีลอก ไม่รู้ว่าภาษากลางเรียกว่าอะไรนะครับ <laughs> แต่ภาษาอีสานเรียกว่าอีลอกนะครับผม ก็วันนี้จะมาหาหมาด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันสองปีเลยนะครับผม ไอ้เงินเหลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะจำได้ไหมนะครับผม แล้วก็มีไอ้เป๋ น้องเป๋แล้วก็น้องหมีนะครับ ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่า แต่ก่อนมันดุมากนะครับ เอาไว้ในบ้านไม่ได้ เลี้ยงไว้ในหมู่บ้านไม่ได้นะครับผม วิ่งไล่กัดคนนะครับ ก็เลยเอามาไว้ที่ไร่นะครับผม จำกันไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ เฮ้เดี๋ยวจำกันไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ เฮ้จำกันไม่ได้แล้วเหรอ หืมเดี๋ยวมึงจำได้ปะ เฮ้จำกันไม่ได้เลย
อืม
จำกันไม่ได้เลย เอ้ยจำกันบ่ได้ติ แม้ว่าจะเจอกันสองปียังจำกันกับบ่ได้
นี่เดี๋ยวพ่ออี
ไปไปกินข้าวไปกับพ่ออิน
นี่ด้วยอีเปียอีเปีย
เป๊ะ โอ้ยเป๊ะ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  เป๊ะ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 เอ้ย เอ้ยไม่เจอกันนานเลยเป๊ะนะ อืม อืม หมี ไม่นะ อะไรเหลียเหลียจำกันได้ไหมนี่ นี่นะนี่ไงเงินเหลือ เงินเหลือ โอ้ยิงจังสูบเจอกันสองปีนะ บกล้าจับ อันตราย นะมี เมียเมีย มีครับเหลือเหลือจำได้บ่ เหลือจำได้บ่ลูก ไม่จับนะเดี๋ยวจะกัดมือ จำกันได้ไหม จำได้หรือเปล่า หมี เป๊ะ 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 มานี่ นี่โอ้ยมันจะกัด ไป โอ้ยยังเหมือนเดิมเลย ไปไปกินข้าวไปไป ไปไปไปมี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  อืม เอ้ยไป เฮ้ ไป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  มาเรือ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 
อ่ะ เหี้ยเราสิเลี้ยสัตว์เบิดอ่ะ นั่นใจก็ไปได้ ทำอ่ะ โอ้บริเนียนอ้อยก็สูงโอ้ยไอ้เหี้ย
นอกจากไร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกระท่อมน้อยคอยรักของน้องซินนะครับ เขาทางไหนวะ โอ้ย ทีวีก็มี นี่ครับบ้านน้อยคอยรักน้องซินนะครับ โอ้ยหญ้าท่วมหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ในบ้านมีอะไร เออมีที่นอนได้อยู่ มีแบตเตอรี่ด้วยไป จึ๊บ นี่ครับบรรยากาศบ้านน้อยคอยรักน้องซิน โอ้ยฝนกำลังลงเม็ดแล้วครับไม่รู้จะได้ออกไปหาผักอีลอกไหม ผักอีลอกไม่ใช่นะครับอันนี้คือดอกไม้ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมปลูกไว้ที่ไร่ เดี๋ยวไปหาผักอีลอกกันนะครับผม เฮ้ย พอหยิบไปบ่เอ้ยกันเลยปะอ้าว ทำไมมันดูผมใส่กางเกงครับ <laughs> ไปทางไหนวะ เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย โอ้ย แมวแมวแมว ไปทางไหนวะ เฮ้ย เชื่อ โอ้รองเท้า มันต่างกันอย่างไรกับตัวอีหลอกกับบอลนั่น
อันนี้มันมันมืน
มันมืน อ๋อถ้าตัวที่เขามึงอ่ะมันเป็นแบบ
เป็น
เป็นสักๆเป็นตุ้ม นี่นะครับต้นเอียนรอกแต่เล็กมาก มีแต่ก่อนน้อยๆ
ห้าอย่าง แบบนั้นก็ นี่มันเป็นน้อยๆก็ เป็นไง ยังไงที่ลำบักไง
นี่อันนี้ต้นใหญ่นะ
อืม
อันนี้อีลอกภาษากลางเอิญยังวะ
บ่รู้
<laughs> คุณลอก
อื อันนี้ ต้นใหญ่มันพูดเลย
ปึ๊บ อันนี้ต้นใหญ่
ยาวสูง
แต่ยังมาละลายก็เห็นต้นเดียวนี่ละต้นใหญ่นะ นี่คือต้นนะครับดอกมันนะครับ อันนี้คือต้นเล็กมัน หมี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  หมีหมีไปไหนมาไปไหนมา ไม่ไปหาอีลอกช่วยเลย มอมแมมหมดเลยเนี่ยเห็นไหมมอมแมมหมดเลยไปไปไป มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ ดงผักหวานนะครับ นะดงผักหวาน เฮ้ยมีเชือกด้วย นี่คือดงผักหวานนะครับต้นผักหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูลูกผักหวานนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นเอ่อ <laughs> มันเป็นหม้อไฟไม่ใช่นะครับผม เป็นลูกผักหวานนะครับเดี๋ยวแกะดูก่อน อุ้ยยา กินได้หรอปะ อันนี้นะครับใครไม่เคยเห็นลูกผักหวานนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ กลับ กลับเที่ยงนานไปไป ไปกลับกลับหมดแล้วหมดแล้วมามาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว หืม เดี๋ยวกิ้งกือดิลองกิ้งกือนะ ไป ที่สวนก็จะมีมะม่วงด้วยนะครับลูกใหญ่มาก หลายลูกเลยนะครับผม เราได้อีลอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกนะครับไปกินที่บ้านกันนะครับ มา นี่ พริกชี้ฟ้าดกมาก เก็บนี่เลย นี่ครับ อาลูแดงๆส้มๆ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ หา อีลอกครบแล้วนะครับผม แล้วก็มาเจอน้องหมาแล้วนะครับ ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับหมาคงจำไม่ได้นะครับผม ดีที่ว่ามาเจอครั้งแรกมันไม่กัดเอานะครับ ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ